ไม่ ยกล้อน้ำมาดิ
อะไรวะ
ยกล้อลงไปยกล้อน้ำมาดิ
โยไปรอด
ว่าเขาลงต้องต้องไปบอกตังตรงไหนตรงนี้
อะไรนะ
สวัสดีครับกำลังทำปูทำปลาไว้จะทำกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
เวท เวทยกล้อเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจน้ำแดงไง
เอ อทำปลาทำปูกันอยู่เด้เนี่ย
แรงมาแล้ว ได้เลย
ฮะ
แรงมาแล้วมาแล้ว
ทำปลาเค็ม
มันรถระเอิงดิกู
อ่า เอาน้ำมาเดี๋ยวไปเจให้
จุ่มมาตั้งไงทิ้งน้ำแข็งกันนะ
<laughs>
อยากดับฟรี
ทำปลาทำปลากันอยู่วันนี้
ไม่อยากเอาอยากอยากอยาก
ว่า
โอเคกูมาต้องเลยอ่ะ
ทำมาแล้วนี่ตามตามตัว
ไม่อ่ะ
ได้เลยนะ
ได้ไหม
ได้
ทำปลาเค็ม
ถุงมาเลยถุง
ทำปลาเค็มล้างปลาเค็มกินปลาเค็มกินปลาแดกกินปลาร้าปลาแก้ว
เอาไปนี่ละ ตอนนี้ข้าวบ้านนะ
<laughs>
ตอนนี้เดี๋ยวนั่งอยู่ในเรือมันมันในโจเลย มันนั่งเงือกแต่แล้วกับเวลาเลยนั่งอยู่อ้าวตาเลยอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
นั่ง
เดี๋ยวตามันออกคำไหนอ่ะ
ใจเย็นใจ
ฮะ
นะ
อืม
อย่าไปเอาตามันออกเลย
ลาจันได้เขา
เนี่ย
อืม
<laughs> เออ
วิธีการทำเรียง
อะไรเรา อ่านี่ตาปลาเอาเลยนี่ตาปลานี่ตาปลา <laughs>
ไม่รอพัน ไม่รอทำไมตกใจมาแต่ว่าทำไมฟัง
ได้เลย มันไงนี่มัน
ประมาณนี้นี่
นี่ได้ป่ะ
ทำปลาเค็มทำปลาเค็ม
นั้นมาตับมา
เห็นไหมเอาปลากระไปมั่งเห็นเล่าไปเป็นถุงปุ๋ยอ่ะไม่มีใครอยากได้ปลากระไปอัน อาจารย์ขอไว้เดี๋ยวให้
หัวไม่ไปเอา
มีใครเอาไหมปลากระไปอัน
การดูตั้งเลยครับเอา
ปลากระไปมีใครเอาปลากระไปอันไปเอาเลย แต่ไม่เอาก็เอาหมด เดี๋ยวกันว่าเอาเดี๋ยวเทลงมาให้
ได้หลับปากสูงเลยคุยนึงเดียว
ถุงใหญ่หนึ่งไง ปลามุ่งสองตัว ปลานอกกันนั้นปลาไปปลากระแป้น
ไม่ว่าลบความใจมั้ง ไม่ ว่าลบความใจเอ็ดตัว
เยียบเจ้าก็
อ่าไปอยู่ได้
ทำอีกแล้วนี่ตัวนี้ของใครนี่
เว้ย
เอาเรา
เดี๋ยวนี้ก่อน
ทำเลย
ปากความใจนะก็ต้องไว้ว่า
<laughs>
ว่าไปเลย
เอาไปเลย
ใช่ ที่บ้านมา
ปลาดาปลาสากปลาโมงปลาขี้มันปลาขี้เกียมปลาขี้ปก
กดเลยกัน
อืม
เออ
ไอ้เยี่ยมเลยเนาะ
ฝีมือแรงเว้ยฟังเสียงจีดมันกับหมอจีดเลย ต้องคนขายเลยนั่น <laughs>
จะวนนู้นดิ
ไปด้วยนั่นแหละ
จะรู้นั่นแหละกูเจ้านี่ พอไม่มีเพื่อนก็แล้วอ่ะก็ลงมาว่าตีเลยวันนี้
ก็
อ่าลงมาว่าไม่มี
ทำไมเช้าอ่ะ มันต้องเช้า
เออตั้งประจาด้วยแต่ผมจะน่ากาแฟนะมา
ก็ได้ไง
จังหวะเอามากินฟรีว่าจะอร่อยโอ้ว่ะ
ออกมาหรอล่ะ เช้าลองกินเลยลอง
ลูกค้าบ้ามา
อ่ากำลังทำปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็ม
กระเป๋ากระเป๋า
กาบ้ากาบ้านี่
เฮ้ยตัวน้องไม่ทำแล้วของใครตัวนั้น นั่นก็ไอ้ลี่เออ
ว่าของสุรี
เออ แล้วต่อวันนี้วันนี้ก่อยพวกมึงหมดต่อเช้ากูเอา
วันจะนอนตั้งแต่ไม่น้ำมัน
<laughs>
น้ำเต็มหลังคาอยู่